สวัสดีครับพบกับผมนะครับวันนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนนะครับลูกค้าครับวันนี้ผมมาทำการรีวิวถ่ายคลิปนะครับ Toyota Corolla Altis นะครับ ต้องขออนุญาตบอกกล่าวลูกค้าเลยครับว่าใครที่อยากจะขับ Altis นะครับคันนี้ลูกค้าสามารถจับต้องได้แน่นอนเพราะว่าราคาไม่ถึง ห้าหมื่น บาทนะครับรถคันนี้ไม่ถึง ห้าหมื่น บาทนะครับรถสภาพพร้อมใช้งานได้เลยนะครับวิ่ง ใช้งานข้ามจังหวัดนะครับวิ่งทางไกลได้แบบสบายใจหายห่วงเลยนะครับ มากันเลยนะครับลูกค้าผมจะนำพาลูกค้านะครับทุกคนทุกท่านนะครับเข้ามารับชมการรีวิวนะครับด้านนอกด้านในด้านซ้ายด้านขวานะครับและที่สำคัญผมจะพาเจาะลึกเลยนะครับถึงอดีตของรถคันนี้นะครับผมนะฮะ ครับเรื่องของสีนะครับลูกค้าเรื่องของสีผมให้เลยสัก หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ครับสีสวยนะครับลูกค้าจะมีร่องรอยบ้างนะครับเล็กๆน้อยๆตามอายุการใช้งานนะครับ สมราคาเหมาะสมกับราคาที่ผมจะลงขายแน่นอนนะครับลูกค้านะฮะนี่ครับผม ตัวนี้ได้เป็นล้อแม็กแท้ของ โตโยต้าด้วยนะครับแล้วก็ยางนะครับลูกค้ายางเนี่ยจะสามารถใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะครับดอกเต็มๆทั้งสี่ล้อเลยนะครับตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับลูกค้าเป็นเกียร์ธรรมดากระจกไฟฟ้านะครับแอร์เย็นฉ่ำแอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะครับแล้วก็ เรื่องของฟิล์มผม ทำการติดใหม่ ทั้งคันเลยนะครับแปดสิบนะครับรอบคันแปดสิบนะครับบานหน้าสี่สิบนะครับผม แอร์สามารถสู้กับแดดได้อย่างสบายๆเลยครับคันนี้บอกได้เลยว่าแอร์เย็นเจี๊ยบนะครับแอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับนะตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก เอ่อ วี วี ที ไอ นะครับผมเครื่องยนต์หัวฉีดนะครับตำหนิของสีนะครับลูกค้าตำหนิของสี ฝาหลังจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับลูกค้านะครับ เอาคนที่รับได้นะครับลูกค้านะครับผมเอาคนที่รับได้ แต่ผมกล้าพูดได้เลยว่าถ้าใครได้คันนี้ไปนะครับลูกค้าจะ ติดใจแน่นอนนะครับผมจะรู้สึกถึงความคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับ ช่วงล่างดีมากลูกค้าช่วงล่างหนึบๆเลยนะฮะ ช่วงล่างเขาดีมากนะครับผมนะครับ นี่ครับต่อไปมาชมเรื่องของสีนะครับลูกค้า เรื่องของสีรอบคันฝั่งซ้ายกันบ้างนะครับสีสวยเลยนะครับด้านข้างนะครับด้านข้างไม่มีแตกนะฮะ นะครับลูกค้าครับนี่ครับผม สวยๆเลยนะครับยางอย่างที่ผมแจ้งนะครับยางสภาพดีทั้งสี่ล้อเลยนะครับลูกค้าซื้อไปไม่ต้องไปเปลี่ยนยางนะครับ นะฮะ หลังคงหลังคาไม่มีซีดนะครับ นี่ครับลูกค้าดูได้นะครับ ดูได้เลยนะครับผม ครับ อ่าต่อไปไล่มาชมข้างหน้ากันบ้างครับลูกค้า ข้างหน้าก็จะมีตำหนิตรงฝากระโปรงนะครับลูกค้าแบบนี้เลยนะครับลูกค้า นะครับ แบบนี้เลยนะครับผม ก็เอาคนที่รับได้นะครับลูกค้านะนะครับแล้วก็เรื่องของไฟหน้านะครับลูกค้าไฟหน้าเนี่ย ไม่มีหมองเลยนะครับไฟใสปิ๊งเลยนะครับลูกค้านะครับตัวนี้เอกสารครบโอนนะลูกค้านะเอกสารครบโอนนะครับลูกค้าซื้อจากผมไปก็ รับชุดโอนไปนะครับ ไปต่อภาษีแล้วก็ไปโอนนะครับจบเลยนะครับแล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับลูกค้านำไปใช้งานกันได้เลยนะครับคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับ นะฮะอ่าเรื่องของสีนะครับลูกค้าผมสรุปเรื่องของสีให้สีผมให้ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะครับลูกค้านะ นะครับผมรถพร้อมใช้งานนะครับวิ่งขึ้นเหนือล่องใต้ได้อย่างสบายๆเลยนะครับต่อไปนะครับเรามาชมบรรยากาศภายในห้องโดยสารกันครับ มาชมอ่าเดี๋ยวเราไปชมฝั่งซ้ายกันก่อนนะครับแล้วค่อยไล่มาฝั่งขวานะครับ นี่ครับลูกค้า สวยๆเลยลูกค้าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับ ราคาไม่ถึง ห้าหมื่น บาทนะครับลูกค้าคันนี้ราคาไม่ถึง ห้าหมื่น บาทลูกค้าก็จะได้ขับ Toyota Corolla Altis แล้วนะครับผม นะครับ ดูคลิปนี้ให้จบนะครับลูกค้านะ นะครับผมเพราะว่าผมจะพาเจาะลึกไปถึงอดีตเลยนะครับผม อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับ มาเลยครับ เริ่มต้นกันด้วยประตูหลังฝั่งซ้ายครับประตูหลังฝั่งซ้ายนี่เลยครับผมลูกค้า นี่ครับ สวยงามประมาณนี้เลยนะครับลูกค้า นะครับเป็นเบาะผ้านะครับเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับ เบาะผ้ากำมะหยี่นะครับผม ข้างในแอร์เย็นเจี๊ยบนะลูกค้านะแอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะครับแอร์เย็นเจี๊ยบเย็นฉ่ำเลยนะครับ แล้วรถใช้งานได้เลยนะครับลูกค้าซื้อไปไม่ต้องซ่อมนะครับ ยิงช่วงล่างนะครับช่วงล่างนี่ดีมากๆเลยนะครับหนึบๆเลยนะฮะลูกค้า นะฮะ ประตูหน้าฝั่งซ้ายกันครับลูกค้า ประตูหน้าฝั่งซ้ายนะครับ นะครับ เบาะ เบาะนะลูกค้านะถ้า ให้ผมแนะนำนะถ้าลูกค้าซื้อเบาะเออซื้อรถคันนี้ไปนะครับลูกค้าสามารถไปซื้อตัวสวมเบาะนะครับ มาสวมทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับแล้วรถคันนี้สวยมากเลยนะครับ เอ่อตัวนี้ตัวนี้ไม่ไม่เบาะไม่ได้ขาดนะลูกค้านะมันเป็นแบบว่าเอ่อ กาวมันติดนะลูกค้ากาวมันติดมาจากเจ้าของเดิมนะครับนะครับ เบาะไม่มีขาดนะครับนะครับ ครับคอนโซลข้างหน้าครับผม คอนโซลข้างหน้านะครับนะครับ เครื่องเสียงใช้งานได้นะครับลูกค้านะครับเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับเล่น มอนเทปได้นะครับเป็นเกียร์ธรรมดานะครับลูกค้า นะครับ เกียร์ธรรมดานะครับน้ำมันก็ใช้เป็นน้ำมันเชื้อเพลิง เก้าสิบเอ็ดก็ได้เก้าสิบห้าก็ดีนะครับผม โอเค ผ่านไปครับด้านในฝั่งซ้ายครับต่อไป เราไปรับชมฝั่งขวากันบ้างนะครับผมค่อยๆไล่ไปชมทีละช็อตนะครับลูกค้าไปกันแบบช้าๆเลยนะฮะ แต่ผมกล้าพูดเลยนะว่าลูกค้านะว่าถ้าได้ไปนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับลูกค้า ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับกับราคา สี่หมื่น กว่าๆนะครับ สี่หมื่น กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับไม่ถึง ห้าหมื่น บาทนะครับลูกค้าสามารถเป็นเจ้าของได้แล้วนะครับ โอเคต่อไป มารับชมบรรยากาศภายในห้องโดยสารครับเดี๋ยวมาเริ่มต้น ฝั่งขวาประตูหลังนะครับลูกค้า มาเลยครับ นี่เลยครับผมลูกค้าภายในก็ถือว่า สะอาดสะอ้านนะครับลูกค้า นี่แหละครับ สวยๆเลยนะครับ นะฮะ ฟืบ ต่อไปลูกค้ามาชม บรรยากาศภายในห้องโดยสารฝั่งคนขับกันบ้างครับนี่เลยครับผม นี่ครับตัวนี้พวงมาลัย power นะครับลูกค้า พวงมาลัย power เบาสบายนะครับผู้หญิงขับได้นะครับลูกค้า นะครับผู้หญิงขับได้สบายเลยนะครับไม่ต้องงอผู้ชายเลยนะครับ นะฮะพวงมาลัยเบาสบายนะครับแอร์เย็นฉ่ำเลยเดี๋ยวขออนุญาตเปิดหัวเปิดท้ายนะครับ เปิดหัวเปิดท้ายนะครับผมมาชมด้านท้ายตรงที่เก็บยางอะไหล่กันก่อนครับลูกค้า นี่ครับตัวนี้เป็นปีศูนย์ห้าด้วยนะลูกค้านะ ปีสูงด้วยนะครับปีศูนย์ห้าด้วยนะครับนะครับลูกค้า อันติดหน้าหมูนะครับ คนใช้เยอะนะครับผม คนใช้เยอะปัญหาจุกจิกไม่ค่อยมีนะครับลูกค้า เป็นตัวที่อึดถึกทนแน่นอนนะครับลูกค้านะครับ เนี่ยครับผมฝากระโปรงหลังเดิมนะครับโตโยต้ายังอยู่นะครับผม นะครับ คันนี้ราคาเทียบเท่ากับมอเตอร์ไซค์เลยนะครับลูกค้าถ้านำไปเปรียบเทียบกับมอเตอร์ไซค์เนี่ยซื้อคันนี้ดีกว่านะครับ ไปไหนมาไหนเป็นครอบครัวได้นะครับเดินทางไกลได้นะครับลูกค้า นะครับต่อไปผมเปิดยางอะไหล่ให้ชมนะครับลูกค้า มียางอะไหล่ให้ด้วยนะครับนี่เลยครับผมมียางอะไหล่ให้ด้วยนะครับ โอเค เรียบร้อยครับต่อไปเดี๋ยวผมพาลูกค้าไปชม ชิ้นส่วนภายในห้องเครื่องกันบ้างนะครับผมนะครับ มากันเลยครับ มากันเลยมากันเลย มากันเลยครับผม กับรถยนต์สภาพดีๆอย่างนี้นะครับ ถ้าใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนลูกค้าเอาไปใช้งานกัน มา ฟึบ ขออนุญาตเปิดห้องเครื่องนะครับผม นี่เลยครับ ลูกค้าบางท่านบางคนเนี่ย อาจจะรู้แล้วนะครับ ว่ารถคันนี้เป็นมายังไงนะครับอดีตเป็นยังไงเนี่ยผมว่าผมว่าหลายท่านอาจจะรู้เลยนะ นะครับ นี่เลยครับผม เครื่องยนต์เดิมนะครับลูกค้าเครื่องยนต์เดิมนะครับ นะครับผมพวงมาลัย power นะครับรถพร้อมใช้งานเลยลูกค้านะครับเอกสารครบโอนนะครับอ่าต่อไปเดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่องให้ลูกค้าได้ฟังเสียงนะครับ ตัวนี้สตาร์ททีเดียวติดเลยนะครับไม่มีงอแงนะครับลูกค้า ไม่มีงอแงกันเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องแล้วนะลูกค้านะ นะครับ อึ๊บเช็คเกียร์ก่อนนะครับโอเค นี่ครับลูกค้าเครื่องยนต์ติดไปแล้วนะครับ เครื่องยนต์ตอนนี้ทำงานแล้วนะครับลูกค้า เครื่องบอกได้เลยนะว่าเครื่องเงียบมากนะครับลูกค้าเครื่องเงียบๆนะครับ เครื่องยนต์เดินเรียบมากนะครับไม่มีสะดุดนะครับลูกค้านะครับ ชมกันเลยครับผม ปึ๊บ ต่อไปนะครับลูกค้าผมจะดึงที่วัดน้ำมันเครื่องขึ้นนะครับ ดูว่าจะมีไอมีควันพ่นขึ้นมาหรือเปล่านะครับลูกค้า หนึ่งสองสาม เครื่องไม่พ่นไม่ไอแม้แต่นิดเดียวนะครับลูกค้าเครื่องยนต์เดินเรียบมากนะครับไม่มีสะดุดเลยนะครับผมนะครับโอเคผมจะขออนุญาตปิดฝากระโปรงนะครับ เรียบร้อยครับลูกค้าครับนี่ก็คือการรีวิวนะครับ Toyota Corolla Altis ปี ศูนย์ห้า นะครับ นะครับเครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย ซีซีนะครับ วี วี ที ไอ นะครับเครื่องยนต์หัวฉีดนะครับสุดยอดแห่งความประหยัดน้ำมันนะครับเป็นรุ่นที่อึดถึกทนนะลูกค้านะเอกสารครบโอนนะลูกค้าซื้อจากผมไปก็นำชุดโอนที่ผมมอบให้นะครับนำไปต่อภาษีนำไปโอนเป็นชื่อลูกค้าได้เลยนะครับ คันนี้นะครับลูกค้า อย่างที่ผมแจ้งไว้เมื่อต้นคลิปนะครับว่าผมจะพาเจาะลึกถึงอดีตของรถคันนี้นะครับอดีตของรถคันนี้ก็คือเป็นแท็กซี่เก่านะลูกค้านะนะครับผมบอกแล้วนะครับว่าซื้อรถจากโบซื้อขายรถยนต์มือสองเนี่ยนะครับจะได้ข้อมูลที่ จริงแท้นะครับไม่มีโกหกลูกค้าแม้แต่นิดเดียวนะครับคันนี้เป็นอดีตแท็กซี่นะครับลูกค้านะ แล้วก็ คน คนชาวบ้านเนี่ยชาวบ้านเนี่ยได้ไปซื้อมานะครับชาวบ้านได้ไปซื้อมามาใช้งานแล้วก็ตรงไหนไม่ดีเนี่ยเขาทำทำจนดีนะครับลูกค้านะฮะทำจนดีเลยนะครับ สาเหตุที่เขาขายนะครับสาเหตุที่เขาขายให้ผมเพราะว่าเจ้าของเงินเนี่ยขัดสนเรื่องอสภาพคล่องทางการเงินนะครับก็เลยตัดสินใจขายผมนะครับวันที่ขายผมเนี่ยน้ำตาเขาเขาไหลเลยนะครับลูกค้าเพราะว่าเงินที่เขาจะใช้จ่ายเนี่ยมันมันตอนนี้มันขัดสนอยู่นะครับผมก็เลยช่วยเหลือนะครับช่วยเหลือไปนะครับเขาเสียดายมากนะครับลูกค้าเพราะว่า ช่วงลงช่วงล่างเขาทำใหม่หมดเลยนะครับนะครับทำจนดีนะครับแล้วก็อยู่กับผมเนี่ยมาจากผมเอ่อผมพอผมไปรับมาเนี่ยผมก็ ติดฟิล์มอย่างเดียวลูกค้าติดฟิล์มอย่างเดียวเลยนอกนั้นผมก็ไม่ได้ทำอะไรแล้วก็ผมได้มีการทดลองขับโอ้โห ผมยอมรับเลยนะลูกค้านะยอมรับเลยว่าเครื่องเขาดีมากนะฮะเครื่องดีช่วงล่างดีนะครับช่วงล่างนี้นุ่มๆเลยนะครับและแอร์แอร์เนี่ยแอร์เย็นฉ่ำเย็นเจี๊ยบเลยนะครับลูกค้านะฮะผมบอกเลยว่าใครที่ได้ไปนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนลูกค้าไม่ผิดหวังแน่นอนถ้าลูกค้าขับออกไป นอกบ้านเนี่ย เขาไม่มีใครรู้กับเราแน่นอนครับว่าคันนี้คือแท็กซี่เก่านะครับนอกจากเขาจะมาเปิดเล่มดูนะครับนะฮะลูกค้านะครับ สวยๆเลยลูกค้าไม่ผิดหวังแน่นอนสนใจโทรเข้ามาได้นะครับลูกค้านะศูนย์ แปด ห้า ห้า เจ็ด ห้า สี่ สาม หก เก้านะครับศูนย์ แปด ห้า ห้า เจ็ด ห้า สี่ สาม หก เก้านะครับ add LINE ขอข้อมูลเพิ่มเติมนะครับลูกค้า ขอพิกัดขอ location ได้ที่ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ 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 ห้า สี่ สี่ ศูนย์นะครับ นะครับลูกค้าอยู่จังหวัดไหนนะครับอยู่ต่างจังหวัดถ้าไม่สะดวกเดินทางมารับผมมีบริการจัดส่งให้ลูกค้าได้ด้วยถึงหน้าบ้านนะครับส่งได้ทุกวันทุกเวลานะครับไม่เว้นวันหยุดราชการนะครับโอเคครับลูกค้าครับ แล้วราคาที่ผมจะเปิดขายนะครับ ราคาคันนี้อยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ สี่หมื่นเก้าพัน บาทลูกค้าสามารถเป็นเจ้าของ Toyota Corolla Altis คันนี้ได้แล้วนะครับผม ถ้าลูกค้ามารับเองนะครับ ถ้าลูกค้ามารับเองลูกค้าสามารถนั่งโดยสารมาได้เลยนะครับ มาลงที่บขสโคราชนะครับ และเดี๋ยวผมจะออกไปรับนะครับ แล้วก็ลูกค้าสามารถขับรถคันนี้กลับบ้านได้เลยนะครับ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ภาคเหนือภาคใต้นะครับผม ไม่ว่าอยู่ส่วนไหนของประเทศไทย คันนี้นำพาลูกค้าถึงบ้านแน่นอนนะครับ ลูกค้านะฮะ โอเคครับลูกค้าวันนี้ผมโบนะครับพร้อมกับ Toyota Corolla Altis คันนี้นะครับ ผมต้องกราบขอบพระคุณลูกค้าทุกคนทุกท่านมากๆนะครับ ที่ได้สละเวลาเวลาอันมีค่าของทุกท่านเข้ามารับชมการรีวิวถ่ายคลิปนะครับนะฮะวันนี้ต้องไปก่อนแล้วนะครับ ลูกค้าไว้เจอเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปแล้วก็คันต่อไปนะครับ วันนี้ผมโบนะครับพร้อมกับอัลติสคันนี้นะครับ ขออนุญาตกราบลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ